อ๋อต้องนั่นต้องกำลังตอนช่วงที่โหลด จ้ะโหลดแล้วค่อยใส่ จ้ะ แต่ตอนนี้ใส่ไม่ได้หรอก
เอสโทรมาบอกว่าให้ป้าไทยบ้านใส่ ว่าจะใส่แบบไหนแล้ววะ
มัน จริงๆไม่ใส่ก็ได้
เนาะ
เออ
มันไม่เคยใส่แต่เขาให้ใส่
ไม่ใส่ไม่ใส่กับใส่ก็มีค่าเท่ากันนั่นแหละ ดีไม่ดีบางทีหัวข้อยาวไปมันก็ไม่ให้นะ เหมือนแบบเหมือนเราใส่ปุ๊บเราก็ไป เพิ่มแบบลุงป้าไปอีกมันเหมือนข้อความมันเกิน20 20คำอะ เสือมันไม่ค่อยใส่นะไม่เสสังเกตดูสิ เดี๋ยว stop ไป
ขอบคุณเช่นกันนะคะปลูกไผ่นะคะปลูกไผ่กันเนาะ
เสร็จแล้ว
สามต้นพอดี สามต้นพอดีลุง
คืออันกล้องนี่มันเกะกะเนาะ แต่มันก็ดีอย่างหนึ่ง
ไปแล้ว
ไปตังมน
ไผ่
ไผ่ซับสู้
สังมน
ไผ่สังมน ปลูกนะครับเราจะได้เอามาใช้คนละเครื่องนะ
นี่นะคะเราก็ไปตามที่ ไปเรื่อยๆนะคะเนาะ
แม่ก็หาคลิปไม่ทันละ เลาะเลนแหมาไปห่อมา
ครับ เอาสายลับมาอีกแล้วลุงสายลับมาแล้ว
เพราะว่าเรามันสูงขึ้นเรื่อยๆเลย มันมีงา ใช่ไหมเด้ อันนี้ไม่มีกิ่งใช่ไหมมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
แขนงมันไม่ค่อยมีขนก็ไม่มี
ถ้ามันมีแล้วก็ตัดออกเอาถ้ามันมีอ่ะแต่ว่ามันไม่น่าจะมีนะดูมันไม่ค่อยมีแขนงออกมา
มันเป็นไผ่
อันนี้คำว่าเหมาะที่สุดกับป้าปลูกใส่ที่บ้านมันก็ไม่ค่อยคาย ลำตรง
ว่าเปลือกไม่ค่อย
ลำแบบนี้ใช่ไหม
ใบมันก็ค่อย
อันนั้นเขาลำโค้งละ
ปลูกไผ่ต้องเอียงลุงบอก
เอียงค่ะ แล้วหน่อใหม่ขึ้นใหม่มันก็จะตรงค่ะป้า
นั้นลงทุนขนาดหนักเลยลงน้ำเลยนะครับ
เพิ่งรู้ว่าปลูกไผ่ต้อง
เดี๋ยวมันก็งอขึ้นมันไม่ลงนั่น
ว่าแล้วว่าแล้ว
เอาในหน้าลุงข้างหลัง
ต้องเอียงนะ
ว่าแล้วว่าแล้ว
นั่น
ผู้ใดเด้อนะคะพี่น้อง
อันนี้คือเคล็ดลับนะครับเพิ่งรู้นะครับถ้าไม่มาอยู่ที่นี่ไม่รู้นะว่าปลูกไผ่ต้องเอียง
ท่านบอกว่าเศร้าก็จะไปใส่ได้กี่ตมมาเด้อ
อุ้ยใครนั่นหันหลังอยู่ต้นไม้น่ะมิวสิก ทำมิวสิกวิดีโอแล้วครับ
เอ็มไน
เขาเรียกเดียวจะไปจองเขาจะเนาะ
เอาอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็สนุกสนานครับทุกคน
สอง
มีความรู้เยอะค่ะ มี3ต้นค่ะลุง
ว้าแต่ข่อยยิงกระต่าย
กองทัพสื่ออีกเกือบครึ่งร้อยวันนี้
เมื่อคืนเนาะ
นั่นน่ะนะเพราะว่าลุงยืนอยู่
ช่วงวันไรภูหลวงนะคะ แต่วันนี้น่าจะมีข่าวดีอีกนะ เจ้าของสวนผักหวานก็จะมาปลูกให้ลุงถึงที่นี่นะ ก็ได้ยินเขาบอกว่าเจ้าของสวนผักหวานก็จะมาที่นี่
เจ้าของสวนผักหวานครับ จะมาให้ลุงถึงทุ่งนาเลยเหรอ
มาปลูกที่นี่เลย
มีสวนทุเรียนมาไหมคะ
ทุเรียนก็จะตามมาทีหลังค่ะ
สวนเงาะ
โอ้โห
ก็มามังคุด
จะเต็มหมดเลยเนาะ
แม่มารจนาต้องมาแล้วแม่
ก็จัดไปค่ะ
แม่เมื่อกี้แม่บอกว่ามาหมดมาหมดแล้วแปลว่าไม่มีเลย
ไม่มีเลยมาหมด
ครับพอมาแล้วมันหมดมันไม่มี พอมาแล้วมันหมดก่อนเลยไม่ได้ปลูกฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับไทยไทย Channel ด้วยนะครับ ทองจอมที่หนึ่งจอมห้าครับ
นายทองไม่ได้มาบอก
มาครับ
เดี๋ยวจะได้มาหน่อยล่ะ พอปลูกก็จะหนุนข้างหน้าข้างหนึ่ง
เอาเป็นยังเอาไว้อ้างเขาตรงนี้นะ เอาไว้โชว์ ถ้ามันเป็นกอไปแล้วก็ตัดออกอะไรเงี้ย
แม่อีกแล้ว
เอาถุงทองหาย
ถุงทองหายจริงๆบอกคะ
เอาหายไปไหนแล้วปะเนี่ย
อ้าวหาถุงทองเลย
หายแล้วลุง ไปขาดหน้า
อ้าวป้าอ่อนก็มาแล้วค่ะ
อยู่กับเคซี่นู่น
รุดบอก
พี่น้องมาหา
รุดไปใส่
อยู่กับเคซี่
อยู่กับเคซี่
โอ้เคซี่เอา
เคซี่เอาไป
โอ้ทำให้ตกใจตลอดเลย
เขาธรรมดามาลงแขนนะ
เคซี่เอาไปนู่น
ย่ามาแล้วย่ามาแล้วเคซี่เอาไปเคซี่เอาไปนะ
ย่ามาย่ามาลุงก็ปลูกต้นไผ่ตรงนี้ต้นหนึ่ง
ลูกกำลังมั่งไปได้ยังท่านไปหาเลาะ ท่านบ่เลาะบ่มีไงไป
หลายบ่ท่านเห็ด
ตื่นสายบ่ทันเห็ดบ่ได้มาแล้ว
ย่ามาเก็บเห็ด ป้าย่ามาเก็บเห็ด
ไปเลาะซะก่อนไปเลาะซะก่อน
เอากระต้ามาใส่เห็ดด้วยนะ
ตรงนู้นยังไม่ได้ไปหา
เก็บเห็ดมา
ลูกไผ่เอาหมดแล้วเฮ็ดนั่น โอ้
กุลาเลาะยา มีหม่องเลาะมีหม่องเลาะ ป้าบางหันกันที่มีนะเขาว่าน่ะ
ได้ยินข่าวว่าเห็ดละโงกหลายอย่าง
ว่ายุ่งมันทางหลายอยู่บ้านเนี่ยเห็ดแล้วน่ะ
เห็ดเยอะ
ข้างหน้าแม่
เห็ดก็เยอะเหมือนกันเนาะเพราะว่าเราก็ไปหาเมื่อเช้านี้ก็ได้มาแล้ว
ยาไปแล้วบุญก็นั่น
เพราะว่าเห็ดเมื่อวานนี้ก็ออก
โอ้แต่พูดแล้วพูดหน้าพูดนะ
ย่าเห็นเห็ดหรือยังคะ
เอาใส่บูทคอยนี่จะมาเก็บเห็ดนะคะ
เจ้า
ค่ะพี่จะก็ไปรอใส่บูทไปหาเห็ด
เดี๋ยวขอดูยาเก็บเห็ดโอ้ยบ่ฮู้ว่ายาสิมาก็จะเหลือมันยาเก็บแล้ว
ย่ามานั่งตรงแค่ย่ามา ย่าอย่ารีรอ ย่าต้องรีบแล้ว
ย่า มาหาเห็ดนะคะ
ภาษา
ได้ยินว่าเห็ดออกนะคะ ได้ข่าวว่าเห็ดออก
บรรยากาศนะคะ FC ทุกคนเบื้องหลังยูทูบชุมชนยูทูบเบอร์คึกคักคึกครื้นมากเลยนะคะทั้งปากแดงปากส้มปากนะคะปากเหลือง
ขอบคุณมากๆค่ะฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ตอนนี้ก็
การต้ม
ไปแล้วไปแล้วนะคะ เอารถปรับพื้นที่ออกแล้ว ขอบคุณนะคะ ปรับพื้นที่อีกแล้วนะ ปรับสภาพดินอีกแล้ว ขอบคุณเช่นกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ